คำศัพท์ภาษาเกาหลี ในชีวิตประจำวัน
에어로빅,
แอโรบิก
운동 경기,
กรีฑา
배드민턴,
แบดมินตัน
균형,
ความสมดุล
공,
ลูกบอล
야구,
เบสบอล
농구,
บาสเกตบอล
당구공,
ลูกบิลเลียด
당구,
บิลเลียด
권투,
มวย
권투 장갑,
ถุงมือมวย
건강체조,
กายบริหาร
카누,
พายเรือแคนู
자동차 경주,
แข่งรถ
쌍동선,
เรือใบกินน้ำตื้น
등산,
ปีนเขา
크리켓,
คริกเก็ต
크로스 컨트리 스키,
สกีวิบาก
우승컵,
ถ้วย
방어,
การป้องกันตัว
덤벨,
ดัมเบล
승마,
ขี่ม้า
운동,
การออกกำลังกาย
운동공,
ลูกบอลออกกำลังกาย
운동기계,
เครื่องออกกำลังกาย
펜싱,
ฟันดาบ
물갈퀴,
ครีบ
낚시,
การประมง
체력,
สถานที่ออกกำลังกาย
축구 클럽,
สโมสรฟุตบอล
프리스비,
จานร่อน
글라이더,
เครื่องร่อน
골문,
ประตู
골키퍼,
ผู้รักษาประตู
골프 클럽,
กอล์ฟคลับ
체조,
ยิมนาสติก
물구나무 서기,
หกสูง
행글라이더,
เครื่องร่อน
높은 점프,
กระโดดสูง
경마,
การแข่งม้า
열기구,
บอลลูนร้อน
사냥,
การล่าสัตว์
아이스 하키,
ฮอกกี้น้ำแข็ง
아이스 스케이트,
สเก็ตน้ำแข็ง
창 던지기,
พุ่งเหลน
조깅,
วิ่งออกกำลังกาย
점프,
กระโดด
카약,
เรือคายัก
차기,
เตะ
구명조끼,
เสื้อชูชีพ
마라톤,
การวิ่งมาราธอน
무술,
ศิลปะการต่อสู้
미니골프,
มินิกอล์ฟ
운동량,
โมเมนตัม
낙하산.
ร่มชูชีพ
패러글라이딩.
ร่มร่อน
달리는 사람.
รองชนะเลิศ
돛.
แล่นเรือ
범선.
เรือใบ
범선.
แล่นเรือใบ
모양.
รูปร่าง
스키 코스.
หลักสูตรสกี
줄넘기 줄.
กระโดดเชือก
스노보드.
สโนว์บอร์ด
스노보드를 타는 사람.
นักเล่นสโนว์บอร์ด
스포츠.
กีฬา
스쿼시 선수.
นักเล่นสควอช
근력 훈련.
การฝึกความแข็งแรง
스트레칭.
การยืดเส้นยืดสาย
서핑보드.
กระดานโต้คลื่น
파도타기를 하는 사람.
นักโต้คลื่น
파도타기.
การโต้คลื่น
탁구.
เทเบิลเทนนิส
탁구공.
ลูกปิงปอง
과녁.
เป้าหมาย
팀.
ทีม
테니스.
เทนนิส
테니스 공.
ลูกเทนนิส
테니스 선수.
นักเทนนิส
테니스 라켓.
ไม้เทนนิส
러닝머신.
ลู่วิ่ง
배구 선수,
ผู้เล่นวอลเลย์บอล
수상 스키,
สกีน้ำ
호루라기,
นกหวีด
윈드서핑을 하는 사람,
นักเล่นวินเซิร์ฟ
레슬링,
มวยปล้ำ
요가,
โยคะ
아코디언,
หีบเพลง
발랄라이카,
กีตาร์บาลาไลกา
밴드,
วงดนตรี
밴조,
แบนโจ
클라리넷,
คลาริเน็ต
콘서트,
คอนเสิร์ต
드럼,
กลอง
드럼,
กลอง
플루트,
ขลุ่ย
그랜드 피아노,
แกรนด์เปียโน
기타,
กีตาร์
홀,
หอประชุม
키보드.
แป้นพิมพ์